นะคะอ๋อลืมเต้ใช่ไหม <laughs> เอานิดนึงคือตอนแรกๆก็ว่าจะพูดแต่คิดไปคิดมาไม่ได้มีสาระอะไรก็คือล่าสุดเนี่ยนะปปชเนี่ยนะคะเอาผิด เต้มงคลกิจ นะคะก็คือลาสภา ลาประชุมสภา ไปพา ไปพา คนไปดูหนังโฟคิง <laughs> ซึ่งเรื่องนี้ คือที่ดิฉันต้องเอามาพูดเนี่ยนะเพราะว่าเรื่องนี้นะฮะตัวของใบตองแห้งเขามาพูดทำนองว่า เป็นเรื่องไร้สาระมาก นะคะ คือที่ไปเอาผิดเต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วปปชเนี่ยนะคะเขาชี้มูลความผิด นะคะ คือคุณไปฝ่าฝืนจริยธรรมลาประชุมสภาพานักศึกษาไปดูหนังโฟคิง อ่าทีนี้อันนี้นะคะดิฉันบอกว่าถ้ามองว่ามันไม่ใช่ความผิด มันก็ไม่ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะทำไมคุณถึงลาสภาซึ่งเป็นงานประจำของคุณน่ะ นะฮะถ้าคุณคุณจะพาคนไปดูหนังคุณไม่จำเป็นต้องลาสภาคุณก็ไปดูวันที่ไม่มีประชุมสภาสินะและเรื่องนี้นะฮะดิฉันบอกว่ามันมีคนที่มาพูดทำนองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแต่พูดจริงๆนะคะว่าถ้าจะบอกว่าไร้สาระก็ใช่ แต่ถามว่าถ้าหากว่าคุณเป็นผู้แทนราษฎรหรือคุณเป็นสสเนี่ย ซึ่งปกตินะคุณก็ด่าคนอื่นอยู่ทุกวันแล้วคุณทำเอง นะคะปปชเนี่ยนะคะถูกกล่าวหาว่าเหลวไหลเลอะเทอะ นะคะ ที่เอาเรื่องนี้มาตัดสินความผิดไปส่งศาลจริยธรรม ใบตองแห้งบอกว่าไม่มีงานทำหรือไง ในมุมมองของดิฉันก็คือถ้าเกิดคุณจะคิดอย่างนี้นะคะทุกคนที่ โดนปปชชี้มูลที่มันแบบดูเลอะเทอะดูไม่เข้าท่าเนี่ยคุณควรออกมาพูดทุกคนค่ะ ฝากเอาไว้แค่นี้แหละค่ะ นะคะก็ทั้งหมดนี่นะคะ ที่ดิฉันต้องพูดก็คือดีใจมากที่ งบผ่านและดิจิทัลวอลเล็ตนะคะก็คือเห็นแน่แน่นอนก็คือได้ทำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเลยนะคะเตรียมโหลดแอปกันเอาไว้ นะคะแล้วก็ นายกทักษิณเป็นนายกกี่ครั้งเราก็รัก อ่าใช่ค่ะกับนมัสการพระครูอุดมด้วยนะคะ ทุกคนที่ เป็นประชาชนคนไทยควรได้รับการช่วยเหลือจากรัฐ และเป็นหน้าที่ของรัฐค่ะที่จะทำยังไงที่จะหาเงินหรือจะบริหารหรือจะอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนำมาซึ่งนะคะในการได้ช่วยเหลือประชาชนผ่านนโยบายของรัฐ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเลยส่วนไอ้พวกที่บอกว่า ดิจิตัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะใครที่ทำดิจิตัลวอลเล็ตระวังจะติดคุกนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเอาอะไรมาติดคะ ถ้าการทำนโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนแล้วรัฐบาลต้องติดคุกแม่งก็ติดคุกกันทุกหมดละค่ะต่อให้มึงมาเป็นรัฐบาลนะฮะมึงก็ต้องติดคุกเหมือนกันละค่ะ อ่ะ แล้วก็ ล่าสุดก็คือ กรณีของคุณวันอยู่บำรุง นะคะ ซึ่งมีคนไปถามคุณอนุทินคือจริงๆเนี่ยเรื่องแบบนี้มันปิดกันไม่มิดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าเขาจะยอมรับหรือไม่ นะคะมันก็มีข่าวกระเซ็นกระสายออกมาบางคนเนี่ยดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าเขาก็อยากให้คนรู้ เพราะอย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่ากูเนี่ยมีที่ไปนะไม่ใช่ว่าไม่อยู่ตรงนี้แล้วกูไม่มีที่จะอยู่ แต่พอคนไปถามคุณอนุทินคุณอนุทินก็พูดทำนองว่าไม่ได้มาหรอก ถ้ามาก็ต้องรู้สินู่นนี่นั่น แต่ก็เฉลยแล้วค่ะคือจำได้ไหมคะว่าเราคงเคยได้ยินข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกยุบ ซึ่งหลายๆคนหรือว่าแม้กระทั่งข่าวเนี่ยก็ไม่ค่อยเล่นเรื่องนี้มันมีประเด็นอยู่นะคะ ว่าพรรคพรรคภูมิใจไทยเออไม่ใช่เพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะจะมีอ่าจะจะสอดจะถูกยุบพรรคด้วยซ้ำไป ดังนั้นเขาก็เลยไปตั้งพรรคขึ้นมาสำรองเอาไว้แล้วเหมือนกับทุกๆพรรคอย่างก้าวไกลก็ไปเตรียมเอาไว้แล้ว นะคะ ซึ่งในวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยนะคะก็คือเขาไม่ต้องไปตรวจทานอะไรแล้วค่ะก็คือตัดสินเลยก็คือวันที่เจ็ด นะคะ อนุทินเนี่ยหลุดพูดเลยค่ะว่าซบพรรคใหม่ ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย หมายความว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยถ้าพรรคเขาถูกยุบ เขาก็มีพรรคสำรองตั้งเอาไว้รองรับแล้ว นะคะซึ่งก็คงจะไปกันทั้งพ่อทั้งลูกหรืออะไรก็แล้วแต่ดีค่ะ นะคะ เพราะว่าก็คงจะได้ตำแหน่งก็คงจะได้อะไรกัน นะก็ดีใจด้วยแต่มันไม่มีอะไรเป็นความลับหรอกค่ะ นะฮะก็อย่างที่เราได้เห็นกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย นะคะในทางการเมืองแล้วก็ไม่รู้จะทะเลาะหรือจะแขวะอะไรกันไปเดี๋ยวมันก็ต้องเจอกันอยู่ดี นะมันไปไหนกันไม่รอดหรอกค่ะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันก็เชื่อว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ออกจากพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลเพื่อไปสังกัดอยู่กับพรรคที่เป็นฝ่ายค้านน่ะ นะคะถ้าจะอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องทำดีกว่าไหมคะรอสี่ปีข้างหน้า <laughs> นะอ่ะ อีกนิดนึงนะคะที่อยากพูดถึงก็คือ กรณีที่มัน มีเสียงพูดกันเสมอว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้จะแตกแล้วนะจะนู่นนี่นั่นแล้วนะ นะคะแล้วพูดถึงขนาดที่ว่า เดี๋ยวคนในพรรคเพื่อไทยจะมีอีกหลายคนนะคะที่จะ walk out ออกไปหรืออะไร ซึ่งดิฉันมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย นะคะ พรรคการเมืองใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็คือมันมีสมาชิกพรรคเยอะมากแม้กระทั่งอันดับของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยู่ในอันดับที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าโอ้โหชาตินี้ทั้งชาติไม่รู้ว่าจะได้ขยับขึ้นหรือเปล่า นะแต่ที่รู้ๆเลยก็คือทางพรรคเขาไม่ขยับ ไม่เอ่อไม่ขับ ท่านเฉลิมออก นะคะแต่ถ้าท่านเฉลิมออกเมื่อไหร่นะคะก็จะมีคนที่รันขึ้นมาอันดับปาร์ตี้ลิสต์ก็จะรันขึ้นมาดูว่าเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง นะทีนี้ ถ้าสมมุตินะคะว่า ในการที่ พรรคการเมืองเนี่ยนะคะพอสมาชิกเขาออกไปแล้วพรรคนั้นเขาจะต้องล่มจมมันก็ต้องต้องล่มจมกันมาหมดแล้วค่ะไม่ต้องดูอะไรดูอย่างประชาธิปัตย์สิคะแล้วล่าสุดสกลทีพัทยะ นะอดีตกปปสอดีตแกนนำกปปสหลังจากถูกยกฟ้องแล้วตอนนี้ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะไปหาพรรคใหม่สังกัดหรืออาจจะไปอยู่กับประชาธิปัตย์เหมือนเดิมอะไรก็ว่ากันไป นะคะแล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในปีในปีเจ็ดสิบซึ่งจะมีการเลือกตั้งเนี่ยสมมติว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบเขาก็จะมีพรรคใหม่ขึ้นมานะคะ พอมีพรรคใหม่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าถูกตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคของเขาเนี่ยนะก็จะหายไปหลายคนเลย ก็มีคนพูดถึงกับว่ามีแกนนำรุ่นที่สามนะก็คือมีไอติมไอติมตอนนี้ดิฉันบอกว่าพอเห็นหน้าไอติมนะก็เห็นหน้าไอมาร์คลอยมาติดๆเลย คือดูการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านแล้วทำให้นึกถึงคำพูดที่ว่าดีแต่พูดจริงๆเลย นะคะอ๋อคุณก่อแก้วพี่คุณทองนะคะนั่นแหละค่ะขอบคุณมากๆนะคะเห็นไหมฮะเออ ก็ดีใจกับคนที่จะได้เลื่อนขึ้นมานะคะส่วนคนที่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า อ่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ ออกจากที่นึงไปแล้วเนี่ยนะจะตายจะไม่ได้ผุดได้เกิด อย่างคุณวันเองเนี่ยคุณวันก็พูดตอนแรกๆก็ทำนองว่าไม่อยากพูดอะไรเอาตามนั้นแหละ แต่พอสองสามวันผ่านมาก็เริ่มคนเราอย่าเกรงกลัวความเปลี่ยนแปลงแต่จงหาทางรอดกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้เพราะชีวิตต้องเดินต่อไป ไม่ทราบว่ากรณีของผมเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูหรือตีวัวกระทบคราด ไม่คิดว่าความผิดจะสาหัสสากรรจ์ถึงเพียงนี้ มากสุดคงคงโดนตำหนิและคาดโทษไม่คิดว่าจะบานปลาย เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยไม่ได้ถูกไล่ออกนะคะ คุณเป็นคนลาออกจากพรรคเองแล้วคุณก็ให้สัมภาษณ์เองว่าคุณไม่สบายใจ นะคะเมื่อคุณเมื่อคุณแบบเออโอเคไม่โอเคถูกตำหนิ คุณก็ยอมลูกผู้ชายลาออกแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ย <laughs> คำว่าลูกผู้ชายไปไหนล่ะคะทำไมถึงพูดอย่างนี้ อย่างเช่นที่บอกว่า เราเป็นคือเราเราเป็นคนที่ไม่เลียแข้งเลียขาไม่ประจบสอพออันนั้นก็ยิ่งไม่ใช่อ่ะ เพราะดิฉันพูดเสมอนะคะว่าพรรคการเมืองเนี่ยไม่มีใครได้ดีเพราะไปประจบสอพอเลียแข้งเลียขาแล้วคุณต้องดูแลประชาชน ถึงเวลาที่คุณลงเลือกตั้งพรรคไม่ได้เลือกคุณค่ะ คนที่เลือกคุณคือประชาชนค่ะพรรคเขาเลือกคุณลงถูก แต่เขาไม่มีสิทธิ์ หรือเขาไม่สามารถจะทำให้คุณเนี่ยนะได้รับเลือกได้หรือไม่ คนที่จะเลือกคุณคือประชาชน เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการประจบสพรค่ะ นะส่วนที่บอกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูหรือตีตีวัวกระทบคราดเนี่ย ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นไทม์ไลน์ของมันมีหมดค่ะ เพราะฉะนั้นมันมาถึงจุดตรงนี้แล้วก็คือคือดิฉันบอกว่าตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเองที่ที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย พูดดี นะคะแล้วยังอวยพรให้ แต่ทำไมคุณวันพูดอย่างนี้อ่ะก็ฝากเอาไว้กันแล้วกันนะคะเพราะว่าดิฉันเป็น voter พรรคเพื่อไทย เชียร์แต่พรรคเพื่อไทยค่ะพรรคอื่นไม่เชียร์ค่ะ นะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนคือจริงๆเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากที่จะพูดแต่ว่า ดึกแล้วนะคะแล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยมีแล้วขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ คือถ้าจะอยู่กัน โดยลักษณะของการที่ว่าทนอยู่เพื่อรักษาหน้าหรืออะไรก็ไม่จำเป็นละ เพราะว่าดิฉันเชื่อค่ะว่า ตัวของคุณวันเองเนี่ยนะก็มีฐานเสียงก็มีคนชอบคนเยอะดิฉันเองก็เคยชอบตอนนี้ก็ไม่ได้เกลียดค่ะ แต่วิธีการพูดเวลาที่ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย ก็บอกตรงๆว่าไม่ยุติธรรมกับพรรค